เป็น เบาะคนขับนะครับของ อันนี้จะเป็นของนิสสันนะครับ ปรับไฟฟ้า ทั้งสองเลยครับ คนขับและคนนั่ง สีดำนะครับ สีดำ สภาพเป็นยังไงดูสิเป็นยังไงบ้างชู นี่ครับเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับ คนนั่งข้างมีตัวรองน่องด้วยครับรองน่องปรับไฟฟ้า เบาะอันนี้จะเป็นของนิสสันนะครับ ขนาดเดียวกับเอาผาดเลยครับเทียบกันได้ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ มีหูแขวนของด้วย มีเท้าแขน ได้สี่กิโลนะครับหู นี่ครับมีแอร์แบ็กให้ด้วย ส่วน คนขับนะครับมีดันหลังให้ด้วยนะครับ ข้อพิเศษของตัวนิสสัน elgrand นะครับ มีเท้าแขนครับ ให้ดูให้ดูภาพรวม ดำๆเงาๆครับ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ ไม่มีขาดครับ โอเคครับ wanwaan bike ขอบคุณครับ